ถึงช่วงของข่าวดีข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมทธิวบทที่9ข้อที่14ถึงข้อที่17ความว่าวันหนึ่งบรรดาศิทย์ของจอห์นเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่าทำไมพวกเราและพวกฟาริสีจำศีลอดอาหารแต่สิทธิของท่านไม่จำศีลเลย พระองค์ทรงตอบว่าผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขาแต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะถูกแยกไปวันนั้นเขาจะจำศีลอดอาหารไม่มีใครนำผ้าใหม่ไปปะเสื้อเก่าเพราะผ้าใหม่ที่นำมาปะเสื้อเก่านั้นจะหดตัวทำให้รอยขาดมากกว่าเดิมไม่มีใคร ใส่เหล้าอางุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่าเพราะถุงหนังจะขาดเหล้าอางุ่นจะรั่วและถุงหนังจะเสียหายไปด้วยแต่เขาย่อมใส่เหล้าอางุ่นใหม่ลงในถุงหนังใหม่และทั้งสองอย่างจะไม่เสียหาย คุณผู้ฟังครับบทผู้วรสารตามคำบอกเล่าของท่านนบุญมัทธิวในวันนี้ทำให้เราได้เห็นว่าสาวกของจอาน,นั้นจำศีลอดอาหารเพื่อแสดงการสำนึกในความผิดบาปและเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระผู้ไทยส่วนสิทธิ์ของพระเยซูเจ้จาไม่จำเป็นต้องจำศีลอดอาหาร เพื่อเตรียมตัวต้อนรับการเสด็จมาของพระผู้ดเพราะพระองค์มาอยู่กับพวกเขาแล้วและพระเยซูเจ้าพระองค์วันนี้ก็ไม่ได้ประนามการจำศีลอดอาหารเพราะพระองค์ก็ทรงอดพระกายาหารเช่นเดียวกันแต่วันนี้คุณผู้ฟังครับพระองค์ทรงเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าต้องมีเหตุผลที่ดีในการจำศีลอดอาหารคำสอนของจอ ผู้ทำพิธีล้างรุนแรงและก็เน้นบทบัญญัติเพราะฉะนั้นเมื่อผู้คนพิจารณาดูบทบัญญัติของพระเป็นเจ้าและเปรียบเทียบกับตนเองก็จะตระหนักว่าห่างไกลาจากมาตรฐานมากนักและก็จําเป็นเหลือเกินคนผู้ฝังรับที่จะต้องกลับใจคำสอนของพระเยซูรวมศูนย์ที่ชีวิตและผลที่เกิดจากการหันจากบาปมหาพร์ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของชอนเริ่มต้นถูกละแต่เขาต้องก้าวต่อไปอีกหนก้าวและวางใจในพระเยซูบทพบระวรสารวันนี้จึงเป็นข้อคำถามถามเราว่าเรามุ่งที่ไหนที่บทบัญญัติหรือที่พระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้พระเยซูเจ้าได เปรียบเทียบอาณาจักรสวรรค์เหมือนพิธีมงคลสมรสเหมือนพิธีแต่งงานโดยมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นเจ้าบ่าวเพราะฉะนั้นบรรดาศิษย์ของพระองค์จึงเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อเจ้าบ่าวยังอยู่ย่อมเป็นการไม่ถูกต้องที่จะทุกข์จะโศกหรือจะจำศีลอดอาหารผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือ ขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขาไม่มีใครนำผ้าใหม่ไปปะเสื้อเก่าเพราะผ้าใหม่ที่นำมาปะเสื้อเก่านั้นจะหดตัวทำให้รอยขาดมากกว่าเดิมไม่มีใครใส่เหล้าอางุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่าเพราะทุงหนังจะขาดเหล้าอางุ่นจะรั่วและทุงหนังจะเสียหายไปด้วยใน สมัยนั้นในยุคนั้นคุณผู้ฟังครับไม่ได้เก็บเล่าอาังุนไว้ในขวดแก้วเหมือนยุคปัจจุบันแต่เก็บไว้ในถุงหนังแพะเย็บริมอย่างแน่นหนาเล่าอังุนใหม่จะขายายตัวขณะหมักทําให้ถุงหนังยืดออกเพราะฉะนั้นเมื่อเล่าอังุนหมักได้ที่แล้วหากใส่เล่าอาังุนใหม่เข้าไปอีกถุงหนังที่ยืดเต็มที่แล้วก็จะปริขาดเล่าอางุนใหม่ ต้องใส่ในทุงหนังใหม่เสมอวันนี้พระเยซูเจ้ามิได้มาปะชุนช่องโหว่ของระบบาศาสนาในยุคดั้งเดิมยุคนั้นซึ่งประกอบไปด้วยกฎเกณฑ์และขนบธรรมเนียมต่างๆหากพระองค์ทำเช่นนั้นคําสอนของพระองค์ก็จะทําให้ระบอบนั้นเสียหายแต่เป้าหมายของพระองค์วันนี้ก็คือ นำสิ่งใหม่มาแต่ก็เป็นสิ่งที่ประกาศกได้ประกาศไว้แล้วก่อนหน้านี้หลายศตวรรษสิ่งใหม่หรือข่าวดีนี้ระบุว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าจะเสด็จมาในโลกเพื่ออภัยโทษบาปมนุษยชาติและนําเราทั้งหลายกลับไปหาพระองค์ข่าวดีนี้เข้ากันไม่ได้กับระบบาศาสนาเดิม ศาสนาเดิมที่ยึดกฎบัญญัติอย่างตายตัวและจําเป็นต้องมีการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นข่าวดีนี้จึงเป็นข่าวดีใหม่เสมอเพราะมนุษยชาติทุกชั่วอายุต้องยอมรับและนำมาใช้ในชีวิตคุณผู้ฟังครับเมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับ วิถีชีวิตใหม่ๆมองผู้อื่นด้วยทัศนะใหม่และมีแนวทางรับใช้ใหม่ๆเสมอไม่มีใครใส่เหล้าอางุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่าเพราะถุงหนังจะขาดเหล้าอางุ่นจะรั่วและถุงหนังจะเสียหายไปด้วย ขอพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระกัมพีจากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระวอวยพรท่านและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนื่องทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระกิจเจ้าขอพระคุณและสวัสดีครับ